สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนายมีนายก็จะพาทุกคนมาทำเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ก็มาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ ribbon เบอร์สองนะคะ ด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละ สี่สิบ เซนติเมตร ทีนี้เราก็จะพับปลายด้านหนึ่งลงมานะคะ ลักษณะนี้ จากปลาย ribbon จนถึงรอยพับตรงนี้ยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลย สามเส้นนี้ก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็มาเริ่มทำฐานสี่ค่ะ จับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาโดยที่ให้ด้านสั้นเนี่ยมันอยู่ด้านหน้า แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง คล้องไปทางด้านขวามือลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่สามก็คล้องขึ้นไปด้านบน แบบนี้ และเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับ เสร็จแล้วทีนี้เอาสอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้ เสร็จแล้วกางรูออกจับเอาเส้นที่สามลอดผ่านรูออกมา แล้วก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐานสี่ค่ะ ต่อมาทีนี้ เอาเหรียญนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็เอาเส้นสั้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่าง เส้นสั้นจากขวาพับไปซ้าย เส้นสั้นจากล่างพับขึ้นบน และเส้นสั้นนะคะจับปลายแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่อยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ดึงไปทางด้านขวา แล้วก็บีบโคน ribbon นะคะ ให้มันกระชับนะ เรียบร้อยเราก็จะได้ลักษณะนี้ทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ให้ด้านยาวของคู่ด้านบนนะคะ ให้ด้านยาวมันมาอยู่ทางด้านซ้ายนะ แบบนี้ ทีนี้เราจะข้ามเส้นสั้นนะคะ เราจะไม่นึกถึงมันแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มจากเส้นยาวเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้ก็บิดลงไปด้านล่างค่ะ ให้ปลาย ribbon ชี้มาทางด้านขวามือ เสร็จแล้วทีนี้ก็พับบิดไปด้านล่างของมันลักษณะนี้อีกครั้งนะคะ เป็นแบบนี้นะ อีกรอบหนึ่งนะคะ จับบิดไปทางด้านขวา แล้วก็บิดไปด้านล่าง ด้านหลังมันลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ด้านปลาย ribbon เอาสอดเข้าไปในรูที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ แบบนี้นะ เราก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เส้นต่อมาก็หมุนให้เส้นยาวมันมาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้มันมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็ให้มันอยู่ด้านซ้าย ทีนี้ก็เหมือนเดิม จับบิดไปทางด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง ปลาย ribbon สอดเข้ารูที่อยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เหลืออีกสองเส้นทำเหมือนกันค่ะ จับบิดไปด้านหลังปลาย ribbon ชี้ไปทางด้านขวามือ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ปลาย ribbon เอาสอดเข้ารูทางด้านขวามือ ดึงให้กระชับ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็ไล่ดึงให้กระชับทีละเส้นค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมาทีนี้เราก็จะมาทำเกสรตรงกลางนะคะ ก็คือตรงนี้ เริ่มจากจับเส้นไหนก็ได้ค่ะ ขึ้นมาหนึ่งเส้น ทีนี้ก็เอาเส้นทางด้านขวามือมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นต่อมานะคะ ก็เอามาทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จับมันดึงมาทับเส้นที่สาม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อมาทีนี้เราก็ใช้มือนะคะ ทางด้านขวามือ จับตรงจุดตัดที่มันทับกันนะคะ แล้วก็หมุนเลยนะคะ ลักษณะนี้ นิ้วโป้งทางด้านซ้ายมือกดตรงแกนตรงนี้นะคะ กดไว้ค่ะ แกนกลางที่เราหมุนนะคะ กดไว้ทีนี้ก็หมุน ประมาณรอบครึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ก็จะมาทำขั้นตอนต่อไป เริ่มจากเอาเส้นด้านนอกสุดค่ะ เส้นที่เหลือนะคะ ก็ใช้นิ้วก้อยกดไว้ก่อน หนีบไว้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เส้นนี้ให้เราม้วนเข้าหาตัวของมันหนึ่งรอบแบบนี้ ปลาย ribbon ค่ะ ให้เอาสอดเข้าไปรูตรงนี้นะคะ รูที่อยู่ด้านล่างเส้นของมันเลยนะ ก็สอดเข้าไปตรงๆเลย ปลาย ribbon ก็จะทะลุออกตรงนี้นะคะ สอดเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อมานะคะ เอาเส้นนอกสุดเหมือนเดิมเลย จับม้วนเข้าไปหนึ่งรอบ ทีนี้ปลาย ribbon ก็เอาสอดเข้าไปรูตรงนี้นะคะ เราก็จะหมุนถัดกันมาเรื่อยๆ สังเกตนะคะว่ามันจะสอดเข้าไปด้านหน้ากลีบตรงนี้เห็นไหม ทีนี้เส้นต่อมาเราก็หมุนมาทางกลีบนี้ เราก็จะเอาสอดเข้าไปหน้ากลีบนี้ เดี๋ยวเส้นต่อไปก็จะหน้ากลีบนี้วนจนครบสี่กลีบค่ะ ก็เอา ribbon สอดเข้าไปเลยนะคะ เส้นต่อมาค่ะ ม้วน ribbon เข้าหาตัวของมันหนึ่งรอบ แล้วก็สอดที่รูด้านล่างเส้นของมัน แล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้ถ้า กลีบตรงนี้มันไม่เท่ากัน เราก็ ช่วยดันมันเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ให้มันเท่าเพื่อนนะ ต่อมาเราก็จะมาทำกลีบดอกชั้นสุดท้ายกันนะคะ ก็เริ่มจาก ribbon เส้นยาวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมเลย เส้นนี้นะ เอาคู่ด้านบนก่อนนะคะ คู่นี้ แล้วก็เส้นทางซ้ายมือ จับบิดไปด้านหลังปลาย ribbon ชี้มาทางด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง มันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ปลาย ribbon เราจะเอาสอดเข้าไปใต้กลีบนี้นะคะ รูเดียวกันกับตอนที่เราสอดกลีบนี้เลย สังเกตง่ายๆนะจากเส้นของมันมันจะข้ามกลีบนี้นะคะ มาหนึ่งกลีบนะ เห็นไหม เส้นนี้ข้ามหนึ่งกลีบ กลีบนี้ แล้วก็มาสอดใต้เส้นนี้ เราก็สอดลงไปด้านล่างเลยค่ะ ปลาย ribbon ก็จะทะลุออกใต้เส้นนี้เห็นไหม เราก็ปล่อยหลวมไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเส้นนี้เราก็หมุนให้มันมาอยู่ทางด้านบนแบบนี้ แล้วก็เริ่มจากเส้นซ้ายจับบิดไปทางด้านหลัง แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกทีข้ามหนึ่งกลีบก็คือข้ามกลีบนี้ แล้วก็เอาปลาย ribbon สอดเข้าไปใต้เส้นนี้ ก็สอดเข้าไปตรงๆเลย ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงนี้ค่ะ ดึงหลวมไว้ เส้นต่อมาเส้นนี้ก็จะบิดไปด้านหลัง พับไปด้านหลังอีกที ข้ามหนึ่งกลีบ ข้ามกลีบนี้มาสอดเข้าใต้ กลีบนี้ก็สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายนะคะ เหมือนกันเลย จับบิดไปด้านหลัง บิดด้านหลังอีกที แล้วก็ข้ามหนึ่งกลีบ ข้ามกลีบนี้มาสอดเข้าใต้กลีบนี้ เราจะทำตามเข็มนาฬิกานะคะ ทีนี้พอเราสอดครบทุกเส้นแล้ว เราก็จะมาจัดกลีบดอกให้สวยงามค่ะ ก็ค่อยๆดึงเข้าทีละนิดนะคะ ให้มันกระชับ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมาตัดตกแต่งปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ ก็ตัดเป็นรอยหยักแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือใครอยากตัดเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานสวยๆของเราก็ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ